สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวยายแม็กจะพามาขั่วอีกะปูกินจ้ะ พอดีพี่น้องเพิ่นเอากะปูมาฝากนะคะ ยายแม็กก็เลยจะมาพาขั่วกะปูสู่กินเนาะ ก็ 11 โมงกว่าแล้วจ้ะ ก็เริ่มหิวจักหน่อยเนาะ เพราะว่าข้าวเช้ากินไปสองสามคำกับน้องคิวนะคะ ฮองท้องไว้ ตอนนี้ก็เลยหิวข้าวจ้ะ มาชวนพี่น้องเฮ็ดขั่วกะปูเนาะ เพิ่นว่าอ่อม เพิ่นลางคนว่า ยายแม็กสิเอิ้นว่าขั่วเนาะจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วนะคะ อุปกรณ์ของจ้ะ อุปกรณ์ของยายแม็กก็จะมีพริกแกงที่ตำไว้แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ มีผักนะคะ มันก็จะเป็นผักอีตู่นะคะ ผักชีลาว ผักกวางตุ้ง แล้วก็จะมีพริกอ่อนนะพี่น้อง พริกอ่อนซ่อนไว้ <laughs> พริกอ่อนซ่อนไว้จ้ะ ก็จะมีผงวิเศษ น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็มีกะปูเนาะ จ้า อันนี้จะเป็นน้ำปูนะคะ น้ำปูที่ยายแม็กคั้นไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ใส่หม้อเลยจ้ะ น้ำปู ก็ใส่พริกแกงลงไปเลย ขออนุญาตมือเดียวเลย <laughs> พริกแกงนี้ยายแม็กจะใส่อันนั้นไปแล้วเลยจ้ะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ น้ำปูนี่คั้นไว้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่น้อง คั้นไว้แล้วเรียบร้อยจ้ะ รอหม้อเดือดแป๊บนึงนะคะ ใจเย็นจักหน่อยนะคะพี่น้อง ใจเย็นจักหน่อยนะคะจ้ะ หม้อเริ่มเดือดแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ น้ำปูก็จะเริ่มเป็นข้นๆนะจ๊ะ จะข้นๆขึ้นมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวยายแม็กก็จะเติมปลาร้านะคะ จ้ะ นี่คือน้ำปลาร้านะคะ บ่กล้าใส่หลายจ้ะพี่น้อง ย้านมันเค็มนะคะ เราต้องค่อยๆชิมไปก่อนเนาะ ใส่น้ำปลานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนที่ย่าแม็กตำพริกแกงนะคะ ย่าแม็กก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเริ่มใส่ผักเลยจ้ะ เพราะว่าปูมันสุกง่ายนะคะพี่น้อง ปูมันสุกง่ายนะคะ อันนี้บ่มีสูตรนะจ้ะ ตามความชอบนะคะ ใครอยากกินอะไรก็ใส่ลงไป <laughs> ผักที่แข็งๆ ย่าแม็กก็เลือกใส่ก่อนนะคะ หลังจากใส่แล้วก็จะรอหม้อเดือด ปิดฝาไว้รอหม้อเดือดแป๊บหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า แป๊บหนึ่งเนาะ จ้ะ หม้อกำลังเริ่มเดือดแล้วจ้ะ มันปูก็จะแบบเหลืองขึ้นมาเลยนะคะ กลิ่นก็เริ่มโชยแล้วค่ะ <laughs> เริ่มหอมแล้วจ้ะพี่น้อง เริ่มหอมแล้ว คนน้อยหนึ่งนะคะ คนน้อยหนึ่ง แล้วก็เติมผักชีลาวลงไปจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ต้นหอมนะคะ ผักนางตู่ เอาไว้ใส่รอบหลังเนาะ เดี๋ยวรอให้ผักสลบ ผักสลบแล้วเราค่อยมาจบด้วยผักอีตู่ <laughs> ปิดหม้อไว้ก่อนจ้ะ จ้ะ แอบดูแป๊บหนึ่ง นี่ เดือดปุดปุด เดือดปุดปุด คนจักหน่อยจ้ะ คนจักหน่อย ทำเองกินเองนะคะ เด็กน้อยบ่อยู่จ้ะ เด็กน้อยไปหาซื้อของมาเปิดร้านวันที่ 23 จ้ะพี่น้อง ชิมก่อนนะคะ นัว เลิศ หอมคุณปูจ้ะพี่น้อง หลังจากนี้ก็ใส่ผักนางตู่ลงไปเลย ก็ใส่เนี่ย ผงวิเศษนิดนึง เรียบร้อย เรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้า ป๊าด เลิศ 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 ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ สำหรับเจ้าของกะปู <laughs> คุณแม่ใจดี สมชื่อจ้ะพี่น้องจ้า คุณแม่ใจดีทั้งหนองจิกนะคะ มาฝาก ป๊าด เดี๋ยวรอจากนี้ ลมจะพัดแก๊สนะคะ ลมจะพัดเตาแก๊ส รอให้มันเดือดนิดนึงก็จะเป็น อันกินนะคะ กินได้นะคะ ซิมก่อน อร่อย เดือดขึ้นมาแล้วค่ะ เดือดปุดๆ ให้เดือดปุดๆสัก 2-3 นาทีก่อนนะคะ มาเด้อจ้ะ ผู้ใดจะกินกับยายแม็กจ้ะ อีกหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้ วันอังคารที่ 21 นะคะ ของเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2564 จ้ะพี่น้องจ้า อ้าว ได้ที่ ได้ที่ก็เตรียมตัก <laughs> ตักใส่ถ้วย <laughs> เอาถ้วยมาจ้า เอาถ้วยมา คนละถ้วย คนละถ้วย <laughs> แบ่งกันจ้ะ จ้ะพี่น้องจ้า เสร็จแล้ว หอมค่ะ หอม หอม เลิศ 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 มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งก็ตักสิคะ ส่ำนี้น่าจะพอจ้ะพี่น้อง สำหรับยายแม็กกินคนเดียว ที่เหลือเก็บเอาไว้ให้พ่อตาจ้ะ มื้อนี้เสียงดังป๊อกป๊อก ตีป๊อกป๊อก ก็จะเป็นเสียงของพ่อตานะคะ มาเฮ็ดซุ้ม มาเฮ็ดซุ้มให้เนาะนะคะ เราจะกลับกล้องให้ดู นู่น <laughs> พ่อตาเตรียมซุ้มให้หลานจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวจะส่วน จะพากินข้าวจ้ะพี่น้อง มา มากินข้าวนำกันเด้อจ้ะ มาจ้าพี่น้อง บัดนี้ได้เวลาแล้ว ได้ยามกินแล้วจ้ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกล่องใหญ่จ้ะ นี่ ขั่วอีปู ขั่วอีนางปูใส่ผัก แมงกอกวนค่ะ ลาบจานใหญ่ๆจ้ะ เพิ่นกินเหลือมื้อวาน ยายแม็กเลยเอามาขั่วจ้ะ มา มา ลุย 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 <laughs> ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆ มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า จะเที่ยงแล้วจ้ะ กินนำกันฮอดละ มื้อนี้กินฮอดมื้อแลงเลยจ้ะ อยู่ได้ฮอดมื้อแลงเลย
จัดหนักเลย นี่สองแผ่น นี่สองคนแล้ว
ขัวอ่อมมีนังปูเนี่ยทั้งหอมทั้งมันพี่น้อง พริกหยวก ลาบบ่ค่อยมักปานใดจ้ะแต่ว่าเอา มากินซื่อๆบ่มีคนกินจ้ะ แม่ก็บ่ค่อยมักลาบ ยายแม็กมักจ้ะ แซ่บคักค่ะพี่น้องจ้ะ เด้อยายแม็กคั่น ตำยายแม็กก็คั่นเอาแต่น้ำจ้ะนั่งปูส่วนกระดองนะยายแม็กก็แค่เอาจ้ะ ปูไม่กินข้าวนำมาจ้า ปูเอ้ยกินข้าวเด้อ เอิ้นกินข้าวยังไงท่านได้หิวนะ เดี๋ยวลองมันกันนะเขาเจ้าคือว่า แซ่บคักแซ่บแน่ยมเอายมเอา คำใหญ่ๆ เพิ่นว่าของแซ่บอยู่กับผู้มักจ้ะ เดี๋ยวยายแม็กเห็นเพิ่นกิน หอมกระเทียมมันสิกินลาบคำใหญ่ๆโปมใส่โปมใส่ ลองกันนะ อ๋อ คือของเพิ่นอยู่จ้ะ คือของเพิ่นอยู่จ้ะแซ่บอยู่ แซ่บคนละแบบ เอาหอมแดงมาจ้ะ บ่เคยมักเพิ่นว่ะ ลองแซ่บของเพิ่นอยู่จ้ะพี่น้อง มาหาน้องปูจ๋าของเราเหมือนเดิม ปูจ๋านี่อร่อยมาก หอมมันมากเลยจ้ะ อีนางปูนะ เฮ็ดมาห่อนๆถ้วยนี้ต้องกินให้หมด แซ่บจ้ะพี่น้อง อยากมีคนกินด้วยจังเลย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามาเบิ่งคลิปยา ขอบคุณที่เข้ามา กดติดตามให้นะคะ อยากเห็นส่ำนี้ยาก็ดีใจแล้ว แล้วยาก็ฝาก กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ก็ได้นะคะ จะได้คุยกันเนาะ กดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดทุกคลิปที่ยาแม็กส่งให้เนาะยาแม็กจะพยายามส่งให้ทุกมื้อจ้า ช่วงนี้ ปูจะมันแล้วก็จะหอมนะจ๊ะ มันมาก เครื่องเริ่มร้อน เริ่ม เย็นแล้วจ้ะ หลังจากร้อนๆ <laughs> ยายแม็กเป็นคนกินข้าวไวจ้ะ ยมเอายมเอา ข้าวเดียวอิ่มพี่น้อง กินให้เบิ่งซ้ำนี่ คืออยู่ได้เบิดมื้อเลยจ้ะ อยู่ได้ทั้งวัน จะกินอีกทีก็เป็นพรุ่งนี้ ถ้าหิวเด้เฮ็ดจั่งใด ก่อนนอนกินโกโก้ ชงโกโก้กิน ยามยายแม็กจัดรายการ แฟนรายการยายแม็กก็อ้างอ้าง อ้างของกิน เชื่อนะยายแม็กท้องฮ้องจอกๆเลย หิว หิวแต่ว่ายายแม็กบ่กินนะจ๊ะ ยายแม็กอดเอา กินโกโก้ ร้อนๆ ก็นอนได้ แซ่บอีหลีเลยพี่น้อง แซ่บจนได้เงี่ยงถ้วยซดแบบบ่รู้ตัว นี่ อิ่มแล้วจ้า ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นเพื่อนย่าแม็กนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเนาะ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอีกทีคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากอีกหนึ่งคลิปนะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะคะ ยายแม็กไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ